ทางแก้กรณีที่คุณ เอ่อ มีปัญหาเรื่องการชำระบัตรเครดิตนะฮะ แล้วถูกตัดบัญชีอัตโนมัติ ซึ่งนั่นบางทีคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นการชำระหนี้แก่โจทก์หรือธนาคารนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีทางออกชั่วคราวนะฮะ กรณีที่คุณไม่อยากให้ถูกตัดบัญชีอัตโนมัติ แล้วกลายเป็นว่าคุณเป็นคนชำระหนี้ อ่า หนึ่งเลย ให้คุณทำการหากคุณไม่ใช้บัญชีนี้แล้ว บางคนเนี่ยมันมีการถูกตัดบัญชี ศูนย์จุดเจ็ดสี่ บาทมั่ง ศูนย์จุดห้าศูนย์ มั่ง ซึ่งส่วนมากอ่ะมันเขาเรียกว่า auto payment นะฮะ ตัดทีละ ห้าสิบ ตังค์แล้วกลายเป็นว่า เอ้ย ผมไม่เคยไปชำระหนี้ธนาคารเลย แต่เขามาตัดบัญชีเรา กลายเป็นว่าทางโจทก์ก็ฟ้องมาว่าเราชำระหนี้ครั้งสุดท้าย ห้าสิบ สตางค์ อ่ะ วันนี้ผมมีทางแก้นะฮะ จริงๆเป็นทริคเบื้องต้นก่อนที่จะเป็นในเรื่องการ เอ่อ สู้คดีนะฮะ หนึ่งให้คุณทำการ เอ่อ แจ้งอายัดบัญชีในการจ่ายตัวนี้นะฮะ เช่นสมมุติบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้บัญชีนานแล้ว หยุดชำระ เอ่อ บัตรเครดิตไปนานแล้วนะ ผมแนะนำให้คุณ เอ่อ ทำการอายัดบัญชีดังกล่าวนี้เสียนะฮะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เอ่อ ไม่สามารถที่จะตัดจ่ายบัตรเครดิตจากบัญชีเดิมได้อีกต่อไปนะฮะ เป็นทางป้องกัน step ที่หนึ่งนะฮะ กรณีที่มีการอาจจะขาดอายุไปนานแล้ว อาจจะไม่ได้ใช้บัญชีนานแล้ว อันนี้ก็เป็นทางป้องกัน อ่า ก่อนที่จะถูกฟ้องคดีนะฮะ